กับของหวานนะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ปัดใบสีก็ได้นะคะ
ต่อไปเป็นการคารวะนะคะ พุทธคารวตาโยโทโสโมหจิตเตนะพุทธมัสมิงปกเตโทสังสัพพะปาปังวินาศสันติปัจเจกะพุทธคารวตาโยโทโสโมหจิตเตนะ ปัจเจกะพุทธมัสมิงปกโตมยคมะคเมโทสังสัพพะปาปังวินาศสันติ อริยสังฆคารวตาโยโทโสโมหจิตเตนะ อริยสังฆปัสมิงปกโตมยธรรมคเมโทสังสัพพะปาปังวินาศสันติ ปิดามาตาคารวตาโยโทโสโมหจิตเตนะปิตามาตาปัสมิงปกโตมยธรรมคเมโทสังสัพพะปาปังวินาศสันติคุรุ อาริยคารวตาโยโทโสโมหจิตเตนะคุรุอาริยยัสมิงปกโตมยธรรมคเมโทสังสัพพะปาปังวินาศสันติ เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีปทุมมานาคราชเจ้านาคีนาคานาโค คารวตาโยโทโสโมหจิตเตนะ เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีปทุมมานาคราชเจ้านาคีนาคานาโค ปกโตมยคมะคเมโทสังสัพพะปาปังวินาศสันติ อภิมหาราโภธนโภคังธนปัตตังโยโทโสโมหจิตเตนะอภิมหาราโภธนโภ